มาเดินป่าอีกแล้วเด้อพี่น้อง ใบไม้หล่นเบิดแล้ว ฤดูใบไม้ร่วง ถ้าไปทางนี้หมามันเห่า เพราะว่าหม่องเขาเจ้า พวกเขาเจ้าฉีดหมา ต้องเดินมาทางนี้ ทางที่ เห็นนะคะ นั่น สวยไหมคะ ใบไม้หล่นพี่น้องเอ้ย พุ้น รถม้าเต็มเลย หม่อง เขาเอิ้นว่า สวยไหมคะพี่น้อง ฤดูใบไม้หล่นได้นี่ ในหม่องอันนี้ฟาร์มเลี้ยงม้าเขา ตัวนั้นก็หล่นเบิดเลยนี่ หล่นนี่ หม่องนี้เขาเจ้าก็ จังได๋ก็มีหิมะตกนี่ ปี 2015 บ่ หิมะมาช่วง ฉันมาวันที่ 25 2015 เดือนธันวา หิมะพอดี หิมะตก โอ้โห มีความว่า รับบ่ได้พี่น้อง ทั้งอากาศทั้งโอ้แบบ แต่เดี๋ยวนี้สิ้นซะละ สิ้นกับผัวและสิ้นกับสภาพแวดล้อมสิ้นกับทุกอย่างแหละ มื้อนี้วันอาทิตย์คนมาย่างหลายหลาย คนมาย่างหลายมื้อนี้นะ มีแต่คน แต่หิมะตกฉันจะมาเดินตรงนี้นะคะ ข้าวโพด เขาเจ้ามาอันนั้นเบิดแล้ว ดินเขาเจ้างามงามเด้อพี่น้องเอ้ย ดินเขางามอีหลี นี่ผู้บ่าว โอ้ คนย่างกันเป็นแถว เขาเจ้าสิย่างเด้อพี่น้อง เขาบ่ได้คือเฮาเด้ เขาสิพาลูกพาเมียพาผู้บ่าวผู้สาวมาย่าง สวยจังเลย นี่ พวกเจ้าว่าเห็ดหยังนี่พี่น้อง เห็ดนี่มันกินได้บ่นี่ พี่น้องเอ้ย นี่ <laughs> นี่ เจ้าว่าเห็ดหยังนี่ อุ้ย ยาง นี่ ว้าย ยางเต็มเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดนี่ ยางเต็มเลยนี่ เห็ดหยังบุนี่ โอ้ย กำลังออกเห็ดหลาย ป๊าด เห็ดนี่พี่น้อง ป๊าด เห็ดนี่ บักงามๆ หนึ่ง งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย นี่นำเห็ดตัวนี้ แค่มันบ้านเฮาเอิ้นนี่เห็ดถ่านบ่ นี่ เห็ดหยังพี่น้อง พวกเจ้าว่าเห็ดหยังนี่ ว้าย เป็นตากินแท้ เป็นตากินเด้อพี่น้อง นี่เห็ดตัวนี้นะ เนาะ กินได้นี่ เบิ่งทรงนี่เห็ดแหล่ พุ่น เอาเก็บไว้หม่องเก่า หาอีก หาอีก หาหมู่มัน เพีย โอ้ย พี่น้องเอ้ย เพีย มันเกิด นี่ พี่ บ้านเฮานี่กินได้เลยนี่ คันเป็นบ้านเฮานี่ แต่บ้านเขานี่ติบ่กล้ากินดอก เจ้าว่าเห็ดหยังนี่พี่น้อง นี่ มันจะดอกงามๆ งามคัก ดอกอ้วนๆ ใหญ่ๆ หาอีก หาอีก เบิดแล้ว โอ้ย สิเป็นลม เพียง น้องเอ้ย หลายอยู่ พอแกง แต่ว่าเห็ดอันนี้นะ จักแม่นเห็ดอิหยังนี่ หลายคักนี่ มันเป็นยาง เอาไปพ่อใหญ่ก็บ่ให้อันนั้น เอาเข้าบ้านดอกพี่น้อง เด้อ เสียงหมาเห่า <laughs> หมาเห่าค่ะ หมาเห่า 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 สวยบ่ค่ะ สวยบ่ สวยบ่ ธรรมชาติงามอีหลี ตัวจริงก็งามเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าแต่ในกล้องเด้ หม่องนี้มุมนี้แฮ่งงาม สวยไหมคะ มาที่กับเวลาเดิมค่ะ สวยมากเลย มาคนเดียวอีกแล้วค่ะ ลุง มาเดินป่า มาเดินป่า มาดูม้า ตรงนี้มันมีม้านะคะ โอ้ พี่น้อง เห็ด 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 พี่น้องเอ้ย เห็ดบักใหญ่นี่ เห็ด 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 ได้เห็ดแล้ว เห็ดมาเริ่มเทิ่มเลยพี่น้อง หมานหมานหมาน ถ้าทิมแล้ว โอ้ยเสียดายเขาเจ้าเก็บเลยพี่น้อง ว้าย โพดพวกมะม่วงหมากแตง